สดีค่ะ น้องนาริตาน้อยมารายงานตัวนะคะ ฮอตแต่ตื่นค่ะ ตื่นขึ้นก็ยิ้มโลด ใช่ไหมคะ อ่ะใช่ไหมคะ ตื่นขึ้นหนูก็ยิ้มโลดจ้า หนูอารมณ์ดีจ้า นาริตะน้อย อานาริตะน้อยค่ะ ใส่อันแม่เอฟเด้ใส่แม่เอฟเด้ แม่เอฟใส่แม่เอฟ
มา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 ลุกขึ้นมา
ลูกได้บ่
ลุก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 
ลูกได้บ่
มาเบิ่งกันดูมาเบิ่งกันดู
ลูกได้บ่ ลูกได้บ่ค่ะ
มาค่ะ มาค่ะ
อาลูกได้บ่ค่ะ
มาค่ะมาค่ะ จับมือค่ะ จับมือจับมือจับมือลุกได้บ่ บ่อยากบ่ให้เราจับ
บ่อยากลุก
อยากให้เราเอาลูก อยากขึ้นอยู่บ่ อึด โอ้ โอ้ยผมแหม
เบิ่งชุดเบิ่งชุดเบิ่งชุดโซ่ชุดแหน่
อึ๊บ เอานั่งทางนี้ค่ะ เบิ่งชุดโซ่หลัง
<laughs> หนูมันตะเตือนจ้า
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ มาจับมือค่ะ
โอ้ยป้าลืมติดกิฟให้ลูก บ่ได้สวยเลยป้าก็ลืมข้าว นาริตะ
นาริตะ นาริตะของแท้ต้องผมทรงนี้ค่ะ เนาะ ผมทรงนี้จังเป็นตัวจริงนะจ๊ะ จังไดจะเอายังไงคะ
คนสวยขา
จะเอาไงคะ
คนสวยขา
จะลุกขึ้นไหมคะ จะลุกขึ้นไหมคะ เอามือมาค่ะ
อีหนูก็หนาบูดให้ลูก
มาหันก็ยิ้มดีแท้
เออ
มาหันตื่นขึ้นมาก็ยิ้มปุ้ยยิ้มหวานโลดแท้ หึ เอา เอาบางหันก็ยิ้มหวานให้กันอยู่ เออ
อีหนูเอ้
เบิ่ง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 ดู
ย
เบิ่งเบิ่งโชว์หลังนะจ๊ะนี่
คุณชุดหนูสวยไหมคะ
อื
ชุดนาริตะสวยไหมคะ
สวยไหมคะ นาริตะโชว์หลังค่ะวันนี้ อึ๊บ
หนูขา
อืม อืมวันนี้สวยมากเลยค่ะ
หนูขา
วันนี้สวยมากเลยค่ะ วันนี้หนูสวยไหมคะ เดินค่ะ เดินค่ะ หนูเป็นซี่เบงเบงบ่
มันสิขี้แตกบ่
หนูซี่เบงเบงไหมคะ เอาย่างค่ะย่าง ย่างค่ะย่าง ย่างก้าวขาได้บ่ลูก
เออชุดนาริตะ
ก้าวขาเนี่ย
ชุดนาริตะจัง
อ่ะอ่ะก้าวขาเร็ว
คนสวยจ้า
ก้าวขาเร็ว จับแขนจับแขน จับแขนก้าวขาลูกก้าวขา ก้าวขาที่น่ะ
หนู
ก้าวได้บ่ ก้าวขา
หนูเอ้ย
ก้าวขาจะลูก
อาจะเออะตนตัวยตัวยเนี่ย
ก้าวขานี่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  ก้าวขาเร็ว ก้าวขาได้ไหมคะ ก้าวขาได้บ่ ก้าวขาได้บ่ โอ้บ่ก้าวเลย ก้าวขา ย่างค่ะ เดินค่ะ
มาหาป่ามาหาป่ามาลูกมาหาป่าเร็วนาริตะมาหาป่า
เดินค่ะ ก้าวขาจ้ะ
มาหาป้าเลยมาหาป้าเลย
ถกขาถกขา อย่ากระโดดไหมล่ะก้าวขาทีละขานี่นี่นี่ ก้าวทีละขาค่ะนี่นี่ย่างมานี่ ก้าวทีละขาค่ะเอามา ย่าง
เอ้ยก้าวได้อยู่ลูกหนึ่ง
อึบ เอออ่ะเดินเดินไปข้างหน้าค่ะ เดินค่ะ เดินค่ะ ก้าวขาที่ล่ะนี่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 ก้าวขานี่นี่นี่
เดี๋ยวไปยะโสอยู่จะไปซื้อกันกง
ก้าวขา ก้าวขาลูก
เอฟอยู่ร้านเขาซื้อของอันนี้หน่อยมีอยู่เลยเนาะ
น่าจะมี เอาก้าวขาลูก
มาให้นาริตายืน
โอ้นั่ง นั่งก่อนค่ะพักเหนื่อยก่อน
ภาคหัวลูก
พักสักก่อน
นาริตายิ้มหน่อยลูก
หัดทีละนิดค่ะพักก่อน พักก่อนเกาะขึ้น
นอนข้าวเดี๋ยวอีหลีเอาหรอเนี่ยนี่บ่หอนว่าพอครึ่งชั่วโมงซ้ำ นอนทะละยิบ
ยังคืออันสีขางสันอยากยืนอีกจะบอก อ่ะเดินค่ะ
มาหาป่าเนี่ยเร็วมานาริตะ
อ่ะเดินไปหาป้าค่ะ
มาหาป่า
ย่างย่าง
หาไอ้เฟิร์สเร็วหาไอ้เฟิร์สหาไอ้เฟิร์สกันเฟิร์สน้องกันเฟิร์ส
ก้าวขาได้ปะ ย่างก้าวขาก้าวขา
เอิ้นน้องกันเฟิร์ส
ย่างไปหาอ้ายไปเดินค่ะ เดินค่ะก้าวขาอึดอึดอึดเออ
มาเร็วย่างเร็วย่างย่างย่าง
ถกไปทางหน้าถกไปทางหน้า ถกไปทางหน้าลูกก้าวก้าวขาก้าวขานี่ โอ๊ยโอ๊ยอุ้ยอุ้ยอย่าถอยหลังไหมล่ะเดินไปข้างหน้าค่ะก้าวมาค่ะก้าวขานี่มานี่ ก้าวขาออกมาเร็ว
จะเป็นงงอีหยังนาริตานะ
ก้าวขาออกมา เดินค่ะ
มาค่ะหนูขาเดินมาหาเลยค่ะ
เดินค่ะ
มาหาพี่เฟิร์สหาพี่เฟิร์ส
ก้าวค่ะ ถ้าหนูบ่ก้าวหนูก็จะล้ม หนูยืนบ่เที่ยงเนี่ยถ้าหนูบ่ก้าวหนูก็จะล้ม
เอิ้นน้องกันเฟิร์สน้องมาบ่
เดินค่ะ เอาก้าวขาลูกก้าวขา ก้าวขาค่ะเดินออกไปข้างหน้า อย่ากระโดด <laughs> หนูกระโดดบ่ได้ ก้าวขาตัวเอานั่งไหมคะ นั่งพักก่อนค่ะ
โอ้ย
เอายุ่งขึ้นหลายแท้
ยุ่งบ่ มันเด็กท้องเลยอีนู้นน่ะเป็ดกาบกาบมันโลก อันนี้ข้างหลังอันนี้เครื่องกระเป๋าค่ะนะ
อยากก้าวอยู่เด้ นี่ค่ะนี่ มาเอาค่ะ
นาริตามาเอาเร็วๆมาเอาเป็ด เร็วๆ
ยุ่งแม่
เป็ดอาบน้ำในคลองเร็วๆ
ยุ่ง
หัวแม่น่ะ
ลูก
โอ้ยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
กาบกาบกาบ
เบิ้งยืนก่อนค่ะ ยืนบ่ อาจารย์เดิน จับมือเดินค่ะ จับมือ ก้าวขา ก้าวขาจ้ะ
ฮัดลูกฮัดเร็วฮัดก้าวขา
ก้าวขาจ้ะ นี่นี่นี่ก้าวไปของเด่นเร็ว ก้าวไปเอาของเล่นค่ะ
เดี๋ยวมื้อหน้าป้าจะไปยโสไปซื้ออั่นกรงมาให้จับย่าง
ก้าวขาที่ละลูก ก้าวขาอึ๊บอึ๊บไปของเล่นค่ะ ก้าวขาเร็วก้าวขาเร็ว นั่นแหละอยากได้กันย่างไปลูก
เออ จักหน่อยก็ยืนได้แล้วนาริตานะ
เออนั่นก้าวขาเอาเดิน
ก้าวลูกเร็วหนึ่งสองสาม
ก้าวขาเอา ยกขึ้นแล้วย้ำลงเหมือนเก่า อ่ะค่ะอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนพักก่อนค่ะให้รางวัลก่อน ให้รางวัลก่อน พักซะก่อนนะจ๊ะ ก้าวยกขาขึ้นแล้วย้ำลงเหมือนเก่ามันก็บ่ไปแล้ว
ตาเอ อืม
ตบตบอุ้ยอย่าอมลูกมึงนี่กดลงยังสิ กด
กาบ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 เป็ดอาบน้ำในคลอง
กดลง กดลงค่ะ เฮ้ยเป็นตาสั่งข้างล่าง
เขียนอันตันวะ
แขนอันตันคือมันตาสั่งแขนคือมันตะกัดแท้เนาะ คือเป็นตะกัดแท้แขนนี่แขนนี่ มันตาสั่งข้างล่างเป็นมัดเป็นมัดอยู่ นั่นให้เขากดให้
อืมนาริตา
นาริตาไม่กดเองค่ะ
ยานแต่เจ้าของเหยียบมือ โอนเอาตีนขีบไปคนเนี้ย สาวเป็ดอาบน้ำในคลอง อาบเบิดขึ้น
อาบน้ำในคลอง เป็ดอาบน้ำในคลองบอก หนูเบิ่งให้เพิ่นได้จักวิวแล้ว
มันเป็นไรหรอวะ
อยากอันนั้นอาย
เอ็มจับฐานนะยไปหาคลิปมาติดให้อีโนกัน
เอาจับน้องได้ลูกน้องจะไง
เฟิร์นจะนำไปเฟิร์นเด้อหยอกน้องเนี่ย
ตะ นี่
น้องอยากให้อันยกขึ้นยกน้องขึ้นได้บ่
ยกบ่เป็น
ยกบ่เป็นบ่เออเอาไว้จั่งซั้นล่ะ เดี๋ยวน้องจะล้ม
และ ขอโทษ ตะเอ๋
เจ้าไผโทรมานี่2344นี่
เดี๋ยวพี่โทรกลับ
ตะน้อย
ตัดสายแล้วเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตะเอ๋ เอ๋ โตหมอนวะ
ตัดแล้วบ่เอ็ม
ตัดแล้ว
เวลา
ตะเอ เออเอาหมอนห้องหลังไว้ลูกน้องอยากลุก
เอ๋
น้องอยากลุก
ลูกก่อน
จับน้องลุกขึ้นเบิ่งจับขี้แร้ขึ้น
นี่หรอจับยังที่
เออเอาขึ้นเอาน้องขึ้นยืนบานนี้
ยิด
เออจับดีๆเด้อ
เออ
เออ
ยัง
เอาบอกน้องยางกันด้วย
ยัง
เดินค่ะเดินค่ะหนูเดินได้ไหม จับน้องไว้ดีๆอย่าให้น้องล้มเด้อ
วิว
น้องดินเด้อ
เดี๋ยวมันจะไปหาเบอร์โทรเขาเขียน
อิหยัง
ยังลูก
โอ้ยเฟิร์สก็ได้น้องพูดได้หน่อย
น้องเอ็นมา
น้องพูดได้หน่อยนึงก็ขี้ลายคัก เดี๋ยวมัดผมสวยๆก่อนค่ะ
เดี๋ยวอันไปหาอันเบอร์โทรหาเขียนก่อน เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงค่ะ
เอ
กินนาริตะไปใส่เหลือค่ะ
เอ๋ จะเอ๋
อยากจับมืออ้าย
เดี๋ยวไปหากิบมาให้ใหม่
ใส่ เออ อู้ กินเลยดิ
ตะอี นาริตะ นาริตะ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 
กดเอง
ตะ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 
กดเอง แนมหยังแนมข้างนอก
จ้า คันซั่นคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะนาริตะ
บ๊ายบาย
นาริตะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย